สวัสดีครับทุกๆท่าน เคยได้ยินคำถามเช่นนี้ไหม ทำไมคนบางคนชอบสันโดษ ชอบอยู่คนเดียว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร แอดมินมีข้อคิดบางอย่าง การที่บางคนชอบสันโดษหรืออยู่คนเดียวนั้น อาจมาจากหลายสาเหตุครับ หนึ่ง ความรู้สึกสบายใจและเป็นส่วนตัว บางคนอาจรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขเมื่อได้อยู่กับตัวเอง เพราะไม่มีความเครียดจากการต้อง ปรับตัวเข้ากับคนอื่น หรือการคาดหวังจากคนรอบข้าง สอง การค้นหาความสงบในใจ บางคนชอบเวลาเงียบๆ เพราะมันช่วยให้พวกเขาสามารถหาความสงบ หรือทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ เช่นการอ่านหนังสือ การเขียน หรือการทำสมาธิ สาม การฟื้นฟูพลังงาน สำหรับบางคน การอยู่คนเดียวเป็นวิธีการฟื้นฟูพลังงานทางอารมณ์และจิตใจ เพราะการเข้าสังคมมากเกินไป อาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า สี่ การหาความเข้าใจในตัวเอง การใช้เวลาอยู่คนเดียว อาจช่วยให้พวกเขาเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น รู้ถึงความต้องการ และความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ห้า ความชอบส่วนบุคคล อาจเป็นแค่รสนิยมส่วนตัว เช่นบางคนอาจไม่ชอบความยุ่งเหยิง หรือการเผชิญหน้า กับสถานการณ์ที่ต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากนัก ในที่สุด การอยู่คนเดียวหรือสันโดษ ไม่ได้หมายความว่า คนคนนั้นไม่ชอบ หรือไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ เพียงแต่บางคน อาจจะชอบเวลาเงียบๆ หรือบางครั้งก็เป็นทางเลือก ในการหาความสุขจากการอยู่กับตัวเองมากกว่า คลิปนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ติดตามชมครับ